ไปวะค่าไฟนี่เดี๋ยวค่าหน้ามูลนำมาอีกเป็นร้อย หาวะ ขนาดบ้านนอกซ้ำนี่ได้ค่าน้ำค่าไฟซ้ำนี่กรุงเทพมันซ้ำได้ มาแล้วค่าไฟของว่า สามร้อยยี่สิบห้าบาท
เปิดฤดูว่าปีนี้
มีเงินบ่ถ้าพูดจะมีเงินบ่ อันนี้มาเสียน้ำบานเฮาเสียน้ำพวกนี้นี่ เสียน้ำพวกนี้มันก็มันเอาค่าบริการจากสิบห้าบาทค่าไฟ เอาสิบห้าจากยี่สิบห้าบาทก็เป็น สามสิบห้าหรือสี่สิบเป็นว่าอันนี้สามร้อยสี่สิบเป็นว่า เดี๋ยวกูค่าเนี่ยจะเอามอไซค์กูสิ ถ้ามีเงินบ่สิเข้าไฟฟ้าเสียอยู่พุ่นเลย
ไร่มองไปใส่สะที่สาธารณประโยชน์ มันไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ ไปหากินต่อเลย
ไปลงเลยไปลงเด้อ ของดีเด้
นี่เมื่อคืนก็ได้กบ แปดโลเมื่อคืนป๊าด มีตัวต่อสั่ง มีตัวสำไก่หน่อยนี่
อร่อยมันไหนวะ
<coughs> บ่ได้มา <coughs>
อร่อยมันหา ให้อีนาง มันก็มันก็ตายเลย กูปล่อยเขาไป
บรรยากาศร่มรื่นวันนี้ที่กำลังเจอแดด ออกน้อยหนึ่ง ฮะ ไล่หมอกไล่มองครับว่าที่ไปหาอยู่หากินกับอยู่มุ่นหมดแล้วครับ
พูดมันเคย มันเคยถามว่าพ่องบ่
เคยถามว่าอหยัง
มันมันป่าเมียมันเลยแต่เคยถาม
สิไปถามมันบ่หัวใจมัน
แจ้งถามมึงบ่ลองมึง
หัวใจของมันเราจะไปรู้ได้ยังไง เนาะโอ้ยเว้าบาป
ลองแจ้งถามมึง
บ่แกล้งดอกข้อยเบิ่งออกแล้ว
ก็เขาไปว่าหัวเดียวเนี่ยตัวมึงก็หาไปส่งว่ามึงน่ะที่หัวมันก็เอาไปให้ ไปหามันมันหวามึง
หลังจากนี้เราก็จะไม่เป็นแผ่นทองเดียวกันแล้ว
ป้าก็ไปว่ะมึงมึงหัวร้านมึงก็หาไปไปมันว่ะก็แค่นั้นเองก็จบ
เออ เนี่ย แค่นั้นเองจบ
ฮะ ไปมันว่าเท่าละห้าร้อยเท่าละพันก็แล้วก็บ่เป็นไรล่ะไปส่งให้มันกินไปว่ะ ไปว่ะมึงมีให้มันบ่เห็น แล้วก็จะมาเลี้ยงตัวกัน
ยังช่วยกัน
บ่เลี้ยงตัวนะแต่พอมันยังไม่มีความคิดเนาะ
เอ้ามันบ่คิดกับจังว่ากับมึงว่ามึงหักมึงว่าร้านมึงดิฮะ มันออกมาเพิ่มเพิดของใส่มึงก็ซื้อมันวะ
ทุกอย่างครับ
มึงมีเงินก็ซื้อมันวะ
เพิ่มมากขึ้นครับ
ก็แค่นั้นเอง
หือ
เราเป็นคนเลี้ยงนี่วะมึงก็มีวะให้มันวะบ่ซื้อให้มันก็ให้เงินเท่าละห้าร้อยพันหนึ่งให้ไปซื้อเอาวะเพิ่มเพิดมันใส่รุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ให้มันมันเข้าไปวะ